Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
Applicant enter after six p m are unpaid. Your son is sick, need to medicine. ตายอันนี้ลูกลูกกูก็ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง อาหารกับข้าวไม่มีกินด้วย งานเงินไม่มีเนี่ย ตอนนี้ปัญหา อ่ะลูกแดกยาแดกยาแทนข้าวแล้วกันนะลูกนะ พยายามเข้า ให้ลูกกินยาแทนข้าวไปก่อนแล้วกัน ไปเดินทาง ชีวิต เราจะมองข้ามบางสิ่งเสมอเกมนี้จะมองตรง เราต้องฝึกให้มากกว่านี้ โอเค มีเหล็กไหมอ่า label อ่า special control immediate label traveler enter work require work pass ถ้าใครจะมาทำงานต้องการ work pass ต้องมีเหมือนกับว่าเป็นใบสำหรับทำงานด้วย ยุ่งยากจังว่าให้ตายเถอะเขาเข้าไปเถอะ คิดอะไรมาก Next เจ็บคอเลยเดียว <laughs> เจ็บคอเดียวไหม Paper please มี work pass ด้วย มาทริปเหรอครับ มาทำงาน นานแค่ไหน สัปประมาณหลายสัปดาห์ ก็น่าจะถูกต้องมั้งหลายสัปดาห์ใช่ไหมก็หลักก็คือเดือนหนึ่งแหละจริงป่ะ โอเค อ่าชื่อเวนดอร์เวนดอเลียเวนดอเลีย เป็นผู้ชายมาจากเมืองนี้ทำงานจนถึงปีหน้า อ่าฮะโอเค เลขที่เลขที่ก็ถูกต้องใช่ไหม Enter อ่าสิบสองหมดอายุปีหน้า ก็น่าจะถูกทั้งหมดนะพี่ว่า เช็คเมืองหน่อยดีไหม เช็คเมืองหน่อยดีไหมพี่ว่า โอเค Republican Republia อันนี้ถูกต้อง โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง แล้วไอ้อะไรนะ สัญลักษณ์สัญลักษณ์อันเนี้ย work pass โอเค ถูกต้อง yes ไปเชิญครับ Go to Asutgard next Go to Asutgard มา Paper please มาทำอะไร มาทำงาน นานแค่ไหน ประมาณปีหนึ่ง ประมาณครึ่งปี ถูกต้อง อ้าว นี่ด้วยงั้นจะให้กูไปกันเนี่ย เฮ้ย ให้ตายเถอะ ตังค์ยังไม่มีกินข้าวจะกูไปเที่ยวบาร์โปเนี่ยในบ้า โอเค ทำงาน food service ชื่อนาตาชา อ่า นากิตะ นากิตะ โอเค ถูกต้อง เลขที่ เลขที่ก็ถูกต้อง โอเค เป็นผู้หญิง อยู่เมือง ออฟสแตน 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 อยู่นี่ใช่ไหมออฟสแตน เมืองสกา ถูกต้อง โอเค สัญลักษณ์แปลกๆนะ แป๊บหนึ่ง Work Pass อ่าโอเค ถูกต้อง Work Pass ก็ถูกต้อง วันเวลาก็ถูกต้อง Enter ถึงปีหน้า ถึงเดือนหน้า หมดอายุ ปีหน้า โอเค น่าจะถูกต้องทุกอย่าง ทำไมทรงผม ทรงผมไม่เหมือน นิดนึง โอเค น่าจะถูกอยู่ช่างมัน งั้นก็เชิญครับ กอนี่ทูอัสสุกาดครับ เชิญครับ ลูกเมียกูจะตายแล้วเชิญครับ ลูกเมียกูใกล้ตายแล้ว what the fuck อะไรเนี่ย A man named ดูนิลูนา อ่า เป็นน้องสาวทำงานดีออสตุตการ์ด Do not trust him อย่าเชื่อใจเขา What the fuck uh, I'm afraid of he will take my passport and force me to work hard. Please do something ให้เราช่วยด้วยนะ ให้เราช่วยนี่ด้วยนะ อย่าห้ามให้คนชื่อนี้เข้ามาด้วยนะแหม โอเค ไม่ได้ฟังเลยเกิดอะไรขึ้น มาเที่ยว มา visit ประมาณหลายสัปหลายเดือน โอเค ถูกต้อง อ่า ผู้ชาย อ่า United Federation โอเค Federation อ่า เมือง Hos Hos Costoria City ถูกต้อง หมดอายุปีหน้าถูกต้อง อันนี้หมดเดือนหน้าถูกต้อง อ่า วันที่ถูกต้อง ชื่อ อ่าพอสกี้น่าจะถูกมั้งพี่ว่า ถูก โอเค อ่า เพศชายนู่นนี่นั่น สัญลักษณ์ถูกต้อง โอเค เชิญครับผม ก็ที่ทูอสุกาดครับ Next Fuck เมืองผิดเหรอ Issue City เหรอ พี่มองข้ามเลย มันพี่จะมองข้ามสักอย่างหนึ่งพี่พี่ไม่รู้ตัวจริง มันพี่ดูผิดใช่ไหมเออ โอเค โคเลนอ่ะฮะ เลขที่ถูกต้อง มาทำอะไร มีงานที่นี่ มีงานแต่ทำไม มีงานแล้วทำไมบอกบอกมาเที่ยวครับพี่ มีงานแล้วมาเที่ยวได้ไงพี่ นั่น of course I'm just visiting แต่ แต่ถ้าถ้ามึงจะมา เออช่างเถอะอ่าได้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 ตามสบายตามสบาย กี่เดือนนะ โอเคเก้าสิบวันก็สามเดือนถูกต้อง อ่า เดือนหน้าถูกต้อง อ่ายี่สิบห้า โอเค ถูกต้อง หน้าตาแม่งเหี้ยมเหลือเกิน True Korea Republican อีกแล้ว Republic อีกแล้ว พี่มันคือมันผิดอะไรตรงไหนพี่ไม่เข้าใจ ก็ match ใช่ไหมเออ ก็ถูกกันนี่หว่า ผิดได้ไงเนี่ย กูถามจริง กูสงสัยมากเลย อ่ะเชิญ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 ไม่ได้บอกเราครัวครอบครัวพี่ตายหมดแน่นอนไม่ต้องห่วง มึงมาอีกแล้วเหรอ Hello old friend I'm back again อ่าเฮ้ยอยากจะกดให้แม่ง deny แม่งเลยนะบอกรำคาญเริ่มจะรำคาญลุงแกแล้ว โอเค ลุงครับ Entry permission อยู่ไหนครับลุงครับ <sighs> โอเค อ่า Entry card โอเค ไม่ใช่ อ่า boot info document work pass ช่างแม่งเลย <laughs> รำคาญลุงแล้ว Get the fuck out bitch อ่าไม่ต้องชม กูไล่มึงทุกครั้งที่มึงมาเลยไม่ต้องห่วงถ้ามึงมาไม่ถูกสักที นะ Paper please อาสุดการ์ดอีกแล้ว มาเที่ยว มา intermediate โอเค อ่า ชื่อถูกต้อง อ่า เลขที่ประจำตัวถูกต้อง หมดอายุเดือนหน้า เดือนปีหน้าเดือนหน้าถูกต้อง แล้วก็อ่าก็จะถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยเราจะดูอะไรนะอัสตุตการ์ดดูเมืองอัสตุตการ์ดไว้ นี่ไง ไม่ตรงใช่ไหมไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่เมืองเกิดอะใช่ไหมอ่าฮะอ๋อ มันออฟซิโอ้ออฟผิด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 โอเค ต้องนี่ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ใช่ไหมอ่าฮะ โอเค ก็น่าจะผ่านจริงไหมพี่ว่าน่าจะไม่พลาดอะไร เรามั้ง <laughs> ครอบครัวกูตายหมดแน่นอนไม่ต้องห่วง ถูกด้วยเว้ยไม่น่าเชื่อ Paper please Hello friend อย่างนี้กูไปอีกอ่ะตังค์ยังมีเลี้ยงเขาครอบครัวแล้วเนี่ยมึงเข้าใจกูไหมเนี่ย อันนี้ตรงโอเค อ่า ไม่มีแบบ work pass อะไรบ้างเหรอ อ่า แบบ work พง work pass ไม่มีบ้างเหรอ entry permission อะไรเงี้ยไม่มีบ้างเหรอ หรือเพราะว่า หรือเพราะว่าอะไรนะอ๋อมันมี ไอ ดี card ถูกแล้วใช่ไหมโอเค fuck สูงถูกต้องผู้ชาย อ่า off observe โอเคอัสตุตการ์ดมีเมืองชื่ออันนี้ไหมมีถูกต้อง โอเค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 อ่าเชิญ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 ครับเชิญครับเชิญครับไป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 รีบไปไป next ถูกเว้ยไม่น่าเชื่อ โอ้สุดยอด Paper please มี work pass มาด้วย โอเค มาทำงาน นานแค่ไหน สิบสอง สัปดาห์ สิบสอง สัปดาห์มันกี่เดือนวะ โอเค ไม่เป็นไร เราเช็คอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเคแปลว่าถูกต้องช่างมัน อ่า โอเค เลขถูกต้อง อ่าทำไมชื่อ ชื่อพี่ไม่ตรงครับพี่ ชื่อพี่เป็นอะไรครับพี่ ชื่อไม่ตรงครับ มีสองชื่อ เอา fingerprint มา เอารอยนิ้วมือมา thank you เช็คเลย ไม่ ตรงโอเคแปลว่าชื่อจริงๆสินะ แปลว่าถูกแล้วโอเคถ้าถูกแล้วก็ข้ามข้ามไป ออฟสแตนมีเมืองสกาใช่ปะพี่จำได้ออฟสแตน ใช่มีจริงถูกต้องอ่าหมดอายุเดือนหน้าหมดอายุเดือนหน้าปีหน้าเดือนหน้าหมดอายุปีหน้า Researcher อเล็กซานเดอร์ มึงยังชื่อยังไม่ตรงอีกเนี่ย ชื่อไม่ตรงทั้งสามอันเลยเว้ยมึงเนี่ยเป็นไรเนี่ย โอ้ my god อ่า Two different name แล้วพี่จะแก้ตัวยังไงที่พี่จะบอกมันยังไง <laughs> ให้มันรู้เรื่องนี้ให้ตายเถอะมีหลายชื่อซะเหลือเกิน อ่า คือชื่อไม่ตรงครับกูอยากรู้ทำไงมันต้องทำยังไงถึงจะให้มันชื่อมันตรงให้ได้ ก็ fuck it มึงกลับบ้านไปเลยปะ ไป ชื่อหลายชื่อแล้วกันมีชื่อเดียวพอแล้วเปลี่ยนไปบ่อยๆทั้งสามชื่อ Paper please thank you มาทำอะไรมาเที่ยวกี่วัน หลายสัปดาห์ไม่กี่สัปดาห์โอเคถูกต้องผู้หญิง สามสิบเอ็ดปีหน้าอันนี้เดือนหน้าถูกต้อง โอเค เมืองคอชชา คอชชา เวนดอร์ถูกต้อง อ่าเพศหญิงถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มาตาชื่อมาตาเลยนะ มาตา โอเค งั้นก็น่าจะผ่านไม่มีอะไรมาก เชิญครับบริษัทสุกาศครับเชิญครับ next ถูกปะถูกโอเคถูก <laughs> กดรู้เลยตายเดี๋ยว paper please อาสุดกาดอีกแล้วมาเที่ยว มา transit กี่วันครึ่งปี ครึ่งปีมึงเขียน <laughs> ครึ่งปีบอกสองวันไอ้บ้า what the fuck ป้าเป็นไรเนี่ยป้าหูหนวกไง what the fuck what the fuck what the fuck for โคชา <laughs> คนที่กูปล่อยไปเลยนี่ว่า มันมันก็ถูกนะเออ มันก็มาถูกนะ โจมตีอีกแล้วครอบครัวต้องการอาหาร อ๋อโอ้ยตังกูไม่เหลือแล้วพี่เอ้ย อ่าโอเค โอ้โหไม่พอสักอย่างตอนนี้ตังกูเหลือห้าเหรียญเหลือห้าบาท เอาให้เมียกันแล้วกันลูกปล่อยตายแม่งเอาเมียไปก่อนสำคัญมากเมีย รอดเลยอ่ะถูกโจมตีครั้งที่ที่อีกแล้วอะฮะ มีแดนเซอร์ถูกฆ่าตายด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห ข่าวเยอะเหลือเกิน เรายังรอดได้ไงถามจริง <laughs> เราไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยรอดได้ไงเนี่ย โคตรเก่งเลยเราอ่าฮะเอ่อ Inspector Search Scanner มีระบบสแกนเนอร์ด้วยอ่ะฮะ ให้พยายามดูพี่บูธอาจเพราะว่าแบบเมื่อกี้มันมีแล้วมันมีคนพกระเบิดติดตัวมาไง ถ้าเกิดว่าอาจจะแบบให้เราสแกนถ้าเกิดมีมีระเบิดติดตัวให้ใกล้แจ้งได้อะไรเงี้ยฮะตามนั้น ก็ชื่ออสุกาศโอเค ให้ใช้ rulebook violent internet option โอเค ถ้าเช็คมีระเบิดให้ใช้อันนี้ โอเค เฮ้ย โอ้ยโทษทีแม่ มา next อะโลบดาบดาเฮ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 อะไรกันวะดาเฮเฮเฮ Papers Please โอเค มา visit ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามสิบ วัน โอเค ถูกต้อง อ่า เดือนหน้า ปีหน้า ถูกต้อง มาจากเมืองโคเชีย เมืองโคเชีย เมืองโคเชียมีเมืองเวสเกสติน ถูกต้อง โอเค ชื่อน่าจะถูกต้องอยู่แล้ว เลขที่ถูกต้อง ผู้เพศหญิงแน่นอน โอเค แป๊บหนึ่ง พี่ชอบ พี่ชอบ พี่ละลืมเช็คไอ้อันนี้ก็ถูก โอเค ถูกแล้ว สัญลักษณ์อะนะ อะไรเงี้ย บางทีมันมีปลอมบ้าง บางทีมันอาจจะมีปลอมมาบ้างก็ได้ เจอกันครับ Fuck Violate อ๋อเขาคนเมืองนี้ต้อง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 อะไรนะ ต้องตรวจต้องตรวจร่างกายเสมอใช่ไหมโอเคโอเคโทษโทษโทษพี่ลืมไป ให้ตายเถอะ มันจะบึ้มไหมเนี่ย ไม่เนาะโอเค ชื่ออ่าถูกต้องวันที่อ่าเลขที่เพศชาย จากเมืองคาสัน เมืองคาสัน คาเชีย เออ คาสันบ้าบอเลยเหรออ่า what the fuck what ไม่ใช่ ว่าริพับลิกันเนี่ยดูผิดปะโถริพับลิเกียเออไอ้นี่หักเราก็หลงชิบหายเลยให้ตายเถอะ เจอเรื่องเมื่อกี้ไปพี่งงชิบหายเลย บอกอะไรบ้างนะ มา visit ถูกต้องประมาณ สิบสี่ วันถูกต้อง โอเค ทุกอย่างน่าจะถูกต้อง เฉพาะโคเชียที่เราต้องตรวจร่างกายที่นี่ไม่ต้องตรวจก็ได้ ข้ามไป ตายกูงานนี้ next fuck อ่า no penalty ชื่อผิด what เอาจริงดิเมื่อกี้พี่ชื่อผิดจริงดิ อะไรวะ พี่ว่าพี่ดูชื่อพี่ว่าเราดูชื่อเลยนะเมื่อกี้ อ๋อ ชื่อมันสลับกันใช่ โอ้ยให้ตายจะลืมดูชื่ออีกแกชื่อมันสลับกันอ่าไม่ต้องห่วงผัวเมียพี่ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง Entry permit อยู่ครับ ไม่อยากรู้ว่าต้อง require ด้วย อ่า โอเค work pass ละครับ Get the fuck out Get the fuck out Yes โอเคสสมองสมองพี่ไปวะน้องโทษที Paper please อัสตุตการ์ดโอเค ชื่อถูกต้องสวัสกี้เจคอบถูกต้อง อ่าวันเกิดถูกต้องสูงร้อยหกสิบถูกต้อง หกเจ็ดสิบ เพศชายป้าครับป้าเป็นผู้ชายจริงดิ ผู้ชายจริงดิ Search สแกนแม่งเลย อ่า แชะอืม อ่าถ่ายหน้าถ่ายหลัง ผู้ชายจริงเว้ยโอ้โห What the fuck เคลียร์โอเคผู้ชายจริงด้วยเว้ยมึงก็จะเป็นสาวตุ้นมึงก็บอกดีๆดิโอ้ให้ตายแต่กูปวดสมองกับมึงเหลือเกินโอเค อ่าอัสตุตการ์ดใช่ไหมก็น่าจะมีเมืองอัสตุตการ์ดไม่น่าพลาดพี่ว่าน่าจะมีเมืองถูกต้องโอเคเวน เวนนอถูกต้องโอเคทุกอย่างถูกต้องอ่าเชิญครับเชิญครับโทษทีครับที่สงสัยไม่รู้ว่าอัสตุตการ์ดเป็นสาวดุนก็ไม่บอก next ถูกใช่ไหมถูกโอเค Paper please จากเมืองอิมพ่อ มาทรานซิตกี่วันวันสองวันโอเค หมดเดือนหน้า expire ปีหน้า อ่าผู้ชาย เกิดเดือนนั้นเดือนนี้เลขที่ตรง ชื่อถูกต้องชื่อมันสลับชื่อมันสลับกันถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหม ใช่โอเค อ่านี่ถูกต้องนี่ก็ถูกต้อง เมือง อ่าปั๊บปั๊บ โอเคเอียนโกะถูกต้อง น่าจะถูกหมดแล้วพี่ว่า อ่ะเชิญ เดี๋ยวนะ เมืองนี้เออเมืองนี้ไม่ต้องเช็คโอเคเมืองนี้กำลังคิดว่าต้องเช็คระเบิดป่าวะ ไม่ต้องเนาะโอเค next มา Paper please อ่าฮะ มา transit ประมาณกี่วันหลายวันสักวันสองวัน โอเคหมดเดือนหน้า หมดอายุปีหน้าถูกต้อง ชื่ออาวูรูบาโดเจเวียถูกต้อง เลขถูกต้องอ่าเพศชาย เมืองโคเฮ้ยเมืองโคเชียนี่หว่าเมืองโคเชียต้อง เมืองโคเชียต้องอะไรนะต้องทำยังไงพี่ลืมละ เมืองโคเชียต้องทำยังไงพี่ลืมเช็คระเบิด เช็คระเบิดอ่า อ่าฮะ โคเชีย must be search อ่ะ ขอเช็คเช็คนะครับขอเช็คขอตรวจตานิดนึงเกิดบึ้มบั้มมาทำไงเนี่ยให้ตายเถอะ ดีได้ไหมระเบิดข้างนอกไม่ระเบิดข้างใน อ่าถ่ายเลยสองรอบ ดูดูผอมผิดปกติอ่ะนั่นนั่นนั่นเน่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 อันเน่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 อันเน่อันเน่โอ้ shit อ่าไม่ใช่ดิมันต้องอะไรนะต้องเอาสมุดขึ้นมา อ่า no weapon Fuck อ่ะ อ่า อาวุธพกติดตัวมาได้ไงผิดนะเนี่ย บอกไว้ก่อน Detain Get the fuck out Yes Next รู้สึกเป็นคนดีมาทันใดบอกตรง ให้ตายเถอะ Paper please โอเค มาทริป เลขที่ถูกต้อง มา transit ใช่ไหม บอกเมื่อกี้มา transit ป่ะ passing to สองสัปดาห์ โอเค ถูกต้อง อ่า เลขที่ชื่อถูกต้อง เพื่อความปลอดภัย เช็ค ถูกต้อง โอเค มาจากที่ไหนนะ มาจากโคเชีย อ่ะ เหมือนเดิม โคเชียกูต้องนั่นนะ ขอตรวจตรวจร่างกายนิดนึงพี่นะ ใช้เวลาในการตรวจนานเหลือเกินให้ตายเถอะแล้ว <laughs> ตรวจตานานเหลือเกิน อ่า ถ่ายไปสองรูป อย่าบอกว่าพกปืนไว้เลยนะบอกตรง จ้าเอ๋อะอะนี่คืออะไร นี่คืออะไร weapon หรืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร ดุนดิวโดอะ Detain เป็นยา เอา มันเป็นยาเขาแล้ว ถ้าเป็นเป็นยามึงจะใส่ล่องขาทำไมมึงก็ถือมาก็ได้ กูไม่ได้ว่าอะไรไอ้บ้า โอ้ย เชิญ จะหมดเวลาแล้วเว้ย ตังค์จะไม่เหลือแล้วพี่เนี่ย Paper please โอเค อ่า จาก Often Often ชื่อน่าจะถูก ถูกแล้วมั้ง อ่า ชื่อถูกต้อง เลขที่ก็ถูกต้อง มา interminate I move here อ่า มาอยู่ที่นี่ โอเค forever หมดอายุ what the fuck หมดแล้วนี่พี่ หมดอายุแล้วนี่พี่ document หมดอายุแล้วนี่ I could not come now. Yes! Get the fuck out of here, bitch! Before I detain you, bitch. Next! มา Paper please. หมดเวลาเหรอ หมดเวลาเหรอเซ็งว่ะ โอ้ ให้ตายเถอะ อ่า โอเค ผู้หญิงมา transit สองวัน ใช่ไหม passing to โอเค เลขที่ถูกต้อง ชื่อถูกต้อง อ่า วัน โอเค วันที่ หมดอายุ หมดอายุแล้วนี่หว่า จริงๆ เราตรวจไปก็ไม่ประโยชน์ เพราะว่ามันไม่นับเป็นเงินจริงป่ะอะไรเงี้ย มันไม่นับ มันไม่นับแล้วว่าเราผ่านจริงไหมอะไรเงี้ย มันไม่นับว่าเราจะได้เงินแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ แต่เราก็ตรวจไปงั้นแหละ Unite Federation อ่าฮะ Get lip Get โอเค ถูกต้อง ก็ ก็ถูกกันนะ ก็มันก็มันก็ไม่ผิดสักสักทีเดียวหรอก ก็เชิญแล้วกัน ครอบครัวกูตายหมดแล้วไม่ต้องห่วงนะ อย่าหวังว่าครอบครัวกูจะรอด Fuck รูปภาพไม่ตรง What the fuck ไม่ได้ดูรูปภาพเลยเยอะให้ตายเถอะแต่ตายมาแล้วลูกครอบครัวกูเนี่ย จะตายหมดแล้วมั้งเนี่ย ตังติดลบด้วย <laughs> โอ้โหสุดยอด <laughs> ตายแน่นอนครอบครัวพี่บอกไว้ก่อน ไม่เหลือ อาสุกา has zero tolerance อ่ะฮะ จบแล้วเหรอ ถูกจับ ครอบครัวถูกส่งกลับไปที่ไปที่หมู่บ้าน และเราถูกจับ นะฮะ ข้อหาไม่จ่ายค่าค่าค่าที่อยู่ อ่าฮะ ฟ้า <laughs> โดนจับจอย <laughs> ก็คืออาตุสกาด <laughs> โดนจับไปแล้วพี่ โอเคดีว่านะใช้เวลาเล่นไปเกือบห้าสิบนาทีไม่น่าเชื่อนะผมนะ คนผ่านไปหกสิบสี่คน approve สี่สิบคน detain ยี่สิบเอ็ดคน อ่าสามสิบ detained นะฮะสิบสองคนสิบ citation นันนาโอเค จบแบบที่หนึ่งจากยี่สิบแบบ โอ้โห เยอะมาก นะ โอเคดีว่าจบกันไปกับ Papers Please ถ้าใครอยากดูพี่เล่นเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะเล่นต่อถ้าเกิดชอบนะคราวหน้าจะพยายามผ่านให้ได้ให้แบบว่าเล่นเอาไปถึงจบหลายๆแบบให้ได้นะผมสนุกมากเกมนี้แนะนำสำหรับใครที่อยากหาเกมแปลกๆมาลองเล่นดูเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่มันมี mechanic เกมที่เจ๋งดีเราต้องแบบมานั่งเช็คดูว่าเฮ้ยชื่อเมืองถูกไหมบางทีเราเราก็ลืมดูชื่อเมืองบางทีเราก็ลืมดูดูชื่อคนบางทีก็ลืมดูเพศบางทีก็ลืมดูรูปภาพมันต้องมานั่งเช็คมันแบบใช้สมองเยอะจริงไหมเจ๋งไปอีกแบบหนึ่งเกมประเภทนี้จริงไหมเพราะงั้นที่ว่าน่าจะลืม ขอบคุณที่ติดตามวันนี้เดี๋ยวเจอใหม่คราวหน้าถ้าเกิดใครอยากดูอย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับผมคอมเมนต์ติชมกันมานะโอเคเจอใหม่ part หน้าผมบ๊ายบายบาย